โอเคนะครับ หลังการติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าไปนะครับ ในไมตี้ อ่ามาดูกันนะครับว่าเลี้ยวแล้วเบาดีไหมนะครับ มือเดียวเลี้ยวสบายครับ มาดูการคืนตัวครับ ใครบอกว่าพวงมาลัยไฟฟ้าไม่คืนนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ ของช่างนาย นะครับ บอกได้คำเดียวว่าอยู่ที่ช่างติดตั้งนะครับ ไม่ได้โม้เลย นี่ครับ การคืนตัว ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขับสบายขึ้นนิ่มขึ้นนะครับพวงมาลัยรู้สึกได้เบากว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องเย่อให้เขตเอวอยู่นะครับผม นี่ ปล่อยมือได้สบายครับ ไม่แกว่งไม่สั่นจนเกินไปนะครับ เร็วๆสบายครับ นี่คันนี้กระปุกไม่ค่อยดีนะครับ ระยะฟรีเยอะไปหน่อยนะครับ แต่การคืนตัวไม่ต้องไปห่วงเลย นะครับคันนี้ได้ปรับแต่งเป็นพิเศษนะครับ ในชุดมอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อ่า ใครที่เจอปัญหาพวงมาลัยไฟฟ้า ติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วไม่คืนนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ อ่า สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมผมมีเทคนิคอยู่ในตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มาดูกัน นี่ นี่ครับ นี่ครับ การคืนตัว สบายครับผม ไม่มีปัญหา โอเคครับ สวัสดีครับ